สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ หลังจากที่ลุงได้ซ่อมตู้เชื่อมนะครับ แล้วก็ตัดตู้ลำโพง นะฮะตัดตู้ลำโพงไปแล้วก็คือตั้งใจว่าจะมาทำการทดสอบเสียงลำโพง แล้วก็จะมาทำ ตู้เชื่อมต่ออีกคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ แต่ความไม่พร้อมก็คือนะฮะเราได้มาเจอประสบปัญหานะครับหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คาดว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะประสบปัญหาเดียวกับที่ลุงสันประสบปัญหาอยู่นะครับ ก็คือปัญหาของตัวนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ นะฮะ เจอปัญหาน้ำท่วมนะครับทำอะไรไม่ได้เลย นะฮะนอกนอกจากว่านะครับรอ รออย่างเดียวนะรอให้น้ำลด หลังจากที่น้ำลดแล้วก็คือคงจะต้องมาทำการ ใส่ดอกลำโพงนะครับ ทดสอบเสียง นะฮะแล้วก็เจ้า ตู้เชื่อมนี่นะครับที่ลุงสันทำไปนะครับ เมื่อในคลิปที่แล้วเมื่อในคลิปที่อัปโหลดลงไป ครับก็จะทำเหมือนกันสั่ง อุปกรณ์มาจากนะครับอ่า Shopee พอสั่งมาแล้วเนี่ย เกิดปัญหาน้ำท่วมอะไรเนี่ยเขาก็มาส่งตอนหน้าน้ำท่วมนี่แหละนะครับ ก็เลยต้องชะงัก ย้ายจากฝั่งฝั่งแถบด้านนู้นนะครับ ทาง ฝั่งด้านนู้นมานะครับ ก็คือตัวเนี้ยโต๊ะพังแล้วนะฮะของทุกอย่างก็ต้องยกขึ้นข้างบนนะครับ คือไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลย น้ำเนิ้มนี่ก็มานี่เป็นระดับหนึ่งนะครับ ในระดับที่เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะแห้งไปแล้วนะเพื่อนๆคงจะเห็นนะครับ ว่าระดับน้ำที่เป็นพื้นปูนนะครับ ก็มี การ ชื้นนะครับ ความชื้นของ ของระดับน้ำนะฮะแต่จู่ๆน้ำท่วมขึ้นมาเฉยเลยนะฮะมาจนเก็บของแทบไม่ทันนะครับ ขยายเสียงอะไรพวกนี้ลุงก็ต้องไปไว้ตรงนู้นนะครับ เอาไปกองไว้ตรงนู้นก่อนนะครับ ในส่วนหนึ่งนะอะไรก็ต้องยกขึ้นข้างบนหมดเลยนะครับ ไว้ไม่ได้พอไว้เดี๋ยวพื้น เดี๋ยวก็พังนะครับพินาศหมด ก็เลยนะฮะมาบอกกล่าวเล่าสิบครับกับเพื่อนๆทุกท่าน ว่านะครับ ในตอนนี้ <laughs> ลุงยังทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากว่าเอ่อต้องรอนะครับ นอกจากคือว่าต้องรอรอให้น้ำลดนะครับ ถึงจะ ทำงานโปรเจกต์งานหลายๆอย่างงานที่ ดี ไอ วาย ที่ตั้งใจจะทำเอาไว้เนี่ยหลายๆงานนะครับ ที่ตั้งใจว่าจะทำเอาไว้ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ติดตามรอฟังเสียงกันนะครับกับเจ้าลำโพงตัวนี้นะฮะชุดนี้กับ ตู้เชื่อมนะครับที่ ลุง ได้ทำการลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะสำเร็จและจะกลับมาใช้งานได้ไหมแล้วจะคุ้มไหมนะครับ กับการที่ลุงอ่ะ พยายามนะครับตั้งใจพยายามจะให้สำเร็จนะฮะก็มาดูกันนะครับในคลิปหน้าในคลิปหลังจากที่น้ำลดในช่วงนี้คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับก็คือต้องให้น้ำลดอย่างเดียวนี่นะครับเดี๋ยวคาดว่านะครับคาดว่าระดับน้ำคงจะขึ้นสูงอีกเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับระดับน้ำขึ้นอยู่ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็คือเกือบเกือบถึงหัวเข่านะครับเกือบถึงหัวเข่าลุงเลยนะฮะประมาณนะครับประมาณนี้ก็คือเขายังไม่ยังไม่ยุตินะครับยังไม่ไม่ยังไม่สรุปได้ว่าระดับน้ำเนี่ย จะขึ้นนะครับสูงอีกเท่าไหร่นะครับทางทางการยังไม่สรุปลงมานะฮะสรุปให้ได้ให้รู้เพราะว่าระดับน้ำจะมาอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านหนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามานะบอกลุงว่าอยากจะให้ลุงสอนนะครับอย่าเรียกว่าการสอนดีกว่าเพราะตัวลุงเองนะครับก็ต้องมาศึกษาเอาอีกในช่องทางนะฮะการเรียนรู้ในว่าจะเป็นในช่องทางของ YouTube ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของผู้ที่เขา มีประสบการณ์มากกว่าลุงนะครับลุงก็นำเอาประสบการณ์ของเขานี่แหละมาแชร์อีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าลุงจะซ่อมให้อาจะสอนให้ซ่อมได้นะครับไม่สอนสอนไม่เป็นนะครับเพราะว่าลุงเองก็อย่างที่ว่านะครับส่วน การศึกษานะครับฝากนะครับฝากท่านลองนะครับ ศึกษาดูในช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง หลายๆช่องทางนะครับก็ลองสอบถามศึกษาดูนะครับลุงเองก็ชอบนะเรื่องเครื่องเสียงเรื่องเครื่องไฟเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชอบนะแต่ คือ รู้ก็รู้นะไม่มีเวลาที่จะฟังหรอกแต่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ทำแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ที่สามารถที่จะเอาไปช่วยเหลือประโยชน์สังคมได้นะครับที่ลุงทำลงไปนะครับก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้ว อย่าลืมนะครับติดตาม นะครับในคลิปวิดีโอหน้ากับเจ้าตู้เชื่อมใบนี้นะครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ยคือรถจมน้ำก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาหมดเลยทุกอย่างใช้ได้นะพวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรพวกนี้ใช้ได้เพียงแต่นะครับลุงไม่กล้าใส่เพราะว่าน้ำท่วมอยู่นะครับถอดออกหมดเลยระบบโซลาร์เซลล์นะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบโซลาร์เซลล์หรืออะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยลุงต้องหยุดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าอันตรายมีแต่เด็กๆที่อยู่บ้านก็คือป้ากับ น้องนะครับน้องน้องคนเล็กที่อยู่บ้านก็เลยจะต้องหยุดระบบพวกนี้เอาไว้นะฮะก็คือยังไงซะฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านที่ตอนนี้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็มาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันมาโดยตลอดนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาให้กำลังใจกันมาเป็นกำลังใจกันนะครับ นี่นะฮะกำลังใจที่เราเห็นอยู่นี้นะคือก็คือระดับน้ำนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันและกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจากลากันไป กับลุงสันทำไปตามประสา สวัสดีนะครับ <laughs> นี่นะครับต่อท้ายกันอีกนิดนึงที่เมื่อเช้านี้บอกว่า <laughs> จะขึ้นถึงคอ นะครับเกือบถึงหัวเข่า เห็นไหมฮะ <laughs> เกือบแล้วนะครับเกือบเกือบคล้ายขึ้นมาถึงหัวเข่าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกัน นะฮะ <laughs> พอดีออกไปข้างนอกกลับมาเรียบร้อยเลยน้ำมาเต็มเลยนะครับ ดูตรงที่เราเห็นเมื่อเช้าในน้ำใสๆตอนนี้น้ำเริ่มขุ่นแล้วเพราะว่าระดับน้ำเริ่มขึ้นสูงนะครับรอบๆบ้านก็เช่นกันนะครับไปทางไหนก็มีแต่น้ำ เห็นไหมฮะ <laughs> ก็จะทำอะไรได้อย่างเงี้ยนะฮะ น้ำน้ำน้ำมาหมดเลยเห็นไหมครับ น้ำหมดเลยทำอะไรไม่ได้เลย นะฮะ จากกันไปนะครับ สวัสดีนะครับ